Scrum เทคนิคการจัดการการทำงานแบบ tech ที่ใช้ได้กับทุกคน โดยการทำงานจะเริ่มต้นจาก จัดบทบาทการทำงานให้ชัดเจน ตั้ง Product Owner ที่คอยรับผิดชอบในการกำหนดเป้าหมายของสิ่งที่จะทำและฟอร์มทีม Development Team เพื่อสร้างผลงานที่มีคุณภาพตามที่ Product Owner กำหนด แบ่งระยะเวลาทำงาน ระยะเวลาที่กำหนดไว้ประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ที่ทีมจะทำงานเพื่อส่งมอบผลงานหรืออัปเดตงานตามแผน Sprint Planning การวางแผนงานหยิบชิ้นงานขึ้นมาทำใน sprint นี้ Daily Scrum การประชุมประจำวันใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีต่อวัน พูดถึงความคืบหน้า ปัญหาที่พบ และแผนการทำงานของวันนั้น Sprint Review ทบทวนงานที่เสร็จสมบูรณ์ และรับ feedback จากคนที่เกี่ยวข้อง และจบด้วย Sprint Retrospective เพื่อปรับปรุงกระบวนการทำงานของทีม หากใครสนใจอยากรู้ลึกเกี่ยวกับ Scrum ศึกษาต่อได้ในคอร์สการนำแนวคิด Agile Scrum มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการโครงการ และสามารถต่อยอดประยุกต์ใช้งานจริงจากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ